สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ผ่อน แปดพัน ระยะเวลา ห้า ปี ผ่อนถูกๆเลยครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับ ผ่อนไม่เกิน แปดพัน นะครับ หกสิบ งวด นี่มาดูคันนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ด เครื่อง สองพันห้า ดีเซล สเกิร์ตใส่ให้ใหม่รอบคันแล้วนะครับ แม็กรีโวยางใหม่ ภายใน วี พี เต็มนะครับ เบาะ custom สามแถว สามารถปรับหากันได้นะครับ จอทีวีสไลด์ไฟฟ้าเหมือนเดิม แอร์ไมโครบัสท้าย ประตูได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สไลด์ไฟฟ้าตัวเก่านะครับ มันต้องกดจากตรงโน้นนะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า เปิดปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดจากคนขับนะครับ เป็นประตูไฟฟ้ารุ่นเก่านะครับ ดูดด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ เครื่องเสียงพร้อมนะครับ เบาะจอ Android สิบ นิ้ว ด้านหลังมีเครื่องเสียงตู้ซับ แล้วก็เป็นรางสไลด์ ได้รางสไลด์นะครับ นี่สเกิร์ตผมใส่ให้ใหม่แล้ว สเกิร์ตใส่ให้ใหม่นะครับ ไฟท้ายใหม่ นี่ปูพื้นใหม่นะครับ เป็นรางสไลด์นะครับ เวลาขนของ นี่มีราวแขวนเสื้อด้วยนะครับ เวลาขนของนะครับ ไม่มีไม่ไม่มีของก็ถอยมานั่งสบายได้นะครับ เวลาขนของก็พับกลับไปได้นะครับ เลื่อนได้ วี พี เต็มนะครับ รถสวยนะ รถสวยเลยพี่คันนี้มีเก็บสีนิดหน่อย แต่ได้บาง บางๆเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ด้านหน้าเดิม ด้านหน้าสวยๆนะครับ กระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นปี สองพันสิบสี่ ให้แล้วนะครับ สเกิร์ตเต็มหน้าเลย นี่ สวยๆเลยนะครับ ใครหาแบบนี้อยู่นะครับ โทรหาแบงค์ได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หก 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 สี่ สอง นะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทอง ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ มาไม่ถูกโทรหาแบงค์ได้เลยนะครับ